วันนี้ไปได้มาแล้วนะคะ กล้วยแซนโดนตา นี่ค่ะ ไข่เค็มก็มีด้วย โอ้ยอุดมสมบูรณ์แห่งคือกันได้นี่มันเป็นธรรมดาได้นี่ คนสวิตเซอร์แลนด์เขา นี่ข้าวสาร ข้าวเหนียว อันนี้คือข้าวเหนียวที่เราผัดกับกะทินะคะ เพื่อจะเตรียมห่อข้าวต้ม มัด ข้าวต้มกล้วย แล้วก็ อันนี้คือถั่วดำ อันนี้คือกล้วยงอม กล้วยสุกงอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยค่ะ
Aha, jetzt ist eine
อือฮึ มาซื้อไอ้ ของทำกล้วยทำขนม สวัสดีค่ะ พี่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเอา ถั่วเขียวซีกมานึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำไส้ของขนมเทียนแล้วก็ จะทำไส้ของข้าวต้มมัด ข้าวต้มหมูมัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ตอนที่ถั่วเขียวสุกแล้วนะคะ